การสอบภาคปฏิบัติ ทดสอบขับรถสำหรับผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชั่วคราว ขอใหม่ หลังจากสอบอบรมภาคทฤษฎี ขอใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชั่วคราวผ่านแล้ว จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือ การสอบภาคปฏิบัติ ซึ่งขั้นตอนการสอบใบขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ภาคปฏิบัติ จะต้องมาทำการสอบในวันถัดไป หรือเลือกวันสอบที่มีคิวว่าง ซึ่งแต่ละท่ามีเคล็ดลับ เทคนิคในการสอบให้ผ่านง่ายๆ ดังนี้ การทดสอบขับรถยนต์ การขับรถเดินหน้า และหยุดรถเทียบทางเท้า ขับรถเดินหน้า ตั้งแต่เริ่มขับรถอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงจุดทดสอบที่กำหนดให้หยุดรถ โดยให้หยุดรถได้เพียงครั้งเดียว ณ จุดที่กำหนดให้หยุดเท่านั้น ด้านซ้ายของรถต้องขนานขอบทาง และห่างจากขอบทางไม่เกิน 25 เซนติเมตร กันชนหน้า หรือล้อหน้าสุด หรือขอบล้อสำหรับรถที่ไม่มีกันชนหน้า ต้องไม่ล้ำจุดหยุดรถข้างทาง และต้องอยู่ห่างจากจุดหยุดรถนั้น ไม่เกิน 1 เมตร ต้องไม่ขับรถปีนทางเท้า หรือขอบทาง การขับรถเดินหน้า และถอยหลังในทางตรง ให้ขับรถเดินหน้า ถอยหลังออกโดยตลอดช่องเดินรถ ซึ่งมีขนาดความกว้าง 2.5 เมตร ยาว 10-20 เมตร เป็นระยะคงที่ใช้กับรถทุกขนาด ล้อรถต้องไม่ทับแนวเส้นที่กำหนด ไม่ชนหรือเบียดหลัก ให้ขับรถเดินหน้า ถอยหลังได้เพียงครั้งเดียว เครื่องยนต์ต้องไม่ดับในระหว่างทดสอบ การขับรถถอยหลังเข้าจอด และออกจากช่องว่างด้านซ้าย หรือถอยเข้าซอง ให้ขับรถถอยหลังเข้าจอด ในช่องว่างด้านซ้าย ซึ่งประกอบด้วยหลัก เส้น หรือแนวเส้นที่กำหนด หากเป็นหลัก ต้องไม่น้อยกว่า 9 หลัก เป็นช่องกว้างเท่ากับความกว้างของรถ รวมกระจกมองข้าง บวกเพิ่มข้างละ 0.5 เมตร ความยาวของช่องจอด เท่ากับความยาวของตัวรถ บวกเพิ่มอีก 2.5 เมตร ตั้งแต่เริ่มเข้าเกียร์ขับรถถอยหลังเข้าจอด จนกระทั่งขับออกจากช่องว่างด้านซ้าย ต้องเข้าเกียร์ หรือเปลี่ยนเกียร์ไม่เกิน 7 ครั้ง ต้องไม่ชนหรือเบียดหลัก ล้ำเส้น หรือล้ำแนวเส้นที่กำหนด ตัวรถต้องขนานกับขอบทางหรือหลัก เส้น หรือแนวเส้นที่กำหนดด้านซ้าย โดยไม่เบียดหลักขอบทางหรือทับเส้น หรือทับแนวเส้นที่กำหนด กรณีสอบไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่บันทึกผล และออกใบนัดทดสอบครั้งต่อไปให้ โดยนำใบนัดไปจองคิวทดสอบขับรถใหม่